นี่นะคะเคียจะทำไข่เจียวปลาเส้น ชอบกินค่ะ เนี่ยปลาเส้นอย่างเงี้ย เส้นละสามสิบบาท เอามาฝานบางๆ วันนี้ใช้ครึ่งท่อนเลย ฝานบางๆ แล้วก็ใช้ไข่สี่ฟอง ตีไข่ลงไปในถ้วยสี่ฟอง เติมผงนัวหรือผงชูรสลงไป น้ำมันหอย ซีอิ๊ว แล้วก็ปลาเส้น ตีให้เข้ากัน วันนั้นทอดกับน้ำมันหมู วันนี้น้ำมันหมูหมดแล้วทอดกับน้ำมันพืช น้ำมันปาล์ม ตั้งกระทะเดี๋ยวใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆเลย แล้วก็ เร่งไฟให้น้ำมันร้อน ไม่ต้องกลัวอมน้ำมัน น้ำมันหมูหมดแล้ว วันนี้เจียวกับน้ำมันพืช พอน้ำมันร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปเลย ไข่จะฟู ไม่ต้องเบาไฟนะไอ้ไฟแรงๆเลย เขาจะได้ไม่อมน้ำมัน เดี๋ยวกลับอีกด้านหนึ่งก็ตักเสิร์ฟได้เลย กลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วเหลืองแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ